สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดสังฆปรีดี อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นวัดของ หลวงพ่อไฉนนะหลายท่านทราบดีครับหลวงพ่อไฉน สายเหนียวแห่งเมืองขอนแก่นนะครับตำนาน เสือหัวขาดนะครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ จะนำพาทุกท่านเข้าไป นะฮะ กราบนมัสการหลวงพ่อไฉนแล้วก็เดี๋ยวเยี่ยมชมวัดนะครับ วันนี้ จะพามาดูวัตถุมงคลด้วยนะครับทุกท่านก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า วันนี้ผมจะได้ วัตถุมงคลรุ่นไหนของหลวงพ่อไฉนนะติดไม้ติดมือกลับไปฝาก นะครับ PPFC ทุกท่านนะของช่องตูมตามรีวิวพระนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้นะทางวัด ได้ข่าวว่ากำลังก่อสร้างนะครับ หลายอย่างเลยนะครับนี่คือ บรรยากาศ ของวัด นะบริเวณโดยรอบนะก็ ร่มรื่นดีนะครับก็อยู่ใน เขตชุมชนนะฮะนี่ บรรยากาศนะด้านหน้านู้นนั่นจะเป็น นะมีพญานาคสองตนนะไม่ทราบว่าเป็น กำลังก่อสร้างอะไรอยู่นะครับทางขวามือก็ เห็นกำลังมีการก่อสร้างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับผมขออนุญาตจอดรถสักครู่แล้วเดี๋ยวนำพาทุกท่านเข้าไป เดินดูบรรยากาศภายในวัดนะเผื่อมีบุญวาสนามีโอกาสได้เข้าไปกราบหลวงพ่อไฉนด้วย นะครับ
ในกลุ่ม น่าจะ200กว่าเกือบ300เนี่ยที่ผมไปดู
อ๋อ อันนี้เขาเรียกสีผึ้งเนาะ
ครับ
สมิงยางตันมีไหมสมิงยางตัน สมิงยางตันมีไหม เอานี่แหละ
อันนี้เป็นน้ำหอมเหรอจ๊ะ
ใช่ครับน้ำหอมค้าขายครับ
อ๋อเป็นน้ำหอม
เท่าไหร่คะ
สมิงยางตัน
เท่าไหร่ก็คะ
400
อ๋อ โอ้
นี่คือพร้อมเลี่ยมให้พร้อมบูชาเลยเนาะ
ครับ
ปลุกเสกแล้วเนาะค่ะ
ถ้าเป็นรูป
ไว้แล้วเนาะ
ถ้าเป็นรูปหลวงปู่นี่รุ่นนี้ยังไงครับ
อันนี้เจ้าสัวครับ
เนี่ยทองแดงหลังเสือหัวขาด
สอตัวที่หนึ่ง
หลวงปู่ออกมาให้ได้กราบช่วงไหนครับ
มีแต่ช่วงเช้าครับเข้ามา
ช่วงเช้าอ๋อ
7 โมงครึ่ง
7 โมงครึ่ง
8 โมง สันเขาแล้ว8 โมงเอาให้มาล่อก่อนแม่นเลย
อ๋อ
ล่อมัน
ครับ
ไปเอาน้ำแล้วก็
รุ่นนี้ก็งามนี่รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็งามนี่
ถ่ายรูปไว้
มันมีหลายรุ่น ต้องเอารุ่นไหนไปใส่ เราเก็บจะเปิดเลยเท่าใดก่อน 3,000 3,000 เราเก็บปูนอาจารย์ปู
อืม อืม
ผู้เจ้าได้ลงมาเสีย
เก็บจาน
แต่ปี53 54พุ่นนั่นนี่
ปี 53
ไปเฮ็ดอยู่วัดเก่า
มวลสารนี่ก็ต้องพูดถึงเลยมวลสารนี่หลวงปู่ดู หลวงพ่อมีหลวงปู่ดูความเดีมวลสารเด้หลวงพ่อเกษมโอ้หลาย
ครับ หลวงพ่อเกษม ลำปางเหรอ
แมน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 
อ๋อ
นี่ครับนาเพจกลมมันจะเป็นแบบนี้ เป็นออกว่าสลาม
วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน
มาแล้วผมเขาต้องเบิ่งดีๆเลย
มันหลายกลุ่มเลย
บางเที ถือไปถือตัวบางอย่างนี่ผมก็ถือที่
อ๋อ โอ้
พระนี่แหละพระก็พระนี่แหละว่า
ก็เห็น
เอาเงินไปซื้อสีท่าบวชผมก็โอนไปให้โอนไปให้ปุ๊บปุ๊บมาส่งพาให้ผมทีนี้มันมีสายเขียว
โอ้
หลวงพ่อ
เขาต้องเบิ่งดีๆ
บ่เห็นเลยจ้ะ
มันต้องเบิ่งดีนะมันหลายอย่างนะมีอาชีพ
แม่น
วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน
ก็หลาย
แล้วเทียเขา มาถ่ายเผาที่นี่นะเอาไปขายกันนี่
ลุงแต่ว่าบ่ต้องเขา
ครับ
มีส่งไหนมันมีผ่า
สมาชิก 79,000
อืม
นั่นแหละ
กลุ่มหลักเด้ มันสิมีกลุ่มย่อยอีกหลายนะ
ถ้ารุ่นผมก็ไปซื้อบวกนะผมก็ได้
วาระต่อไปนี่เป็นวาระอหย่างวาระต่อไป
กฐิน
กฐินเนาะ
ครับแม่นอันนี้
ต่อจากผ้าป่าอะไรเป็นกฐินเนาะทีนี้
เห็นผ้าป่าบ่เนี่ย
เป็น
ผ้าป่า
แม่นบ่จ้ะ
ผ้าป่า
ครับแม่นนั่นแหละทักผมไปก็ได้
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ตรงสติ๊กเกอร์ครับ เอามาจากนะ
เอา อันนี้คือ
สมมติว่าผมอธิษฐานเฮานี่ค้าที่ขายเฮาก็อธิษฐาน
อาจารย์สม
อธิษฐานแล้วเฮาขีดครับ ขีด ซ้ำนี่แหละครับ เฮาไปเจรจา
อืมเน้นเรื่องเจรจาค้าขายบ่ครับอาจารย์
แม่นครับ
อืมเมตตา
เซลล์มาขนาด ไม่แล้วผมต้อง
เมตตามหานิยมอ๋อพวกเซลล์พวกเป็นนักขายเนาะ
ไปเรื่อยไปเรื่อย ครับ
แม่น
เพราะว่า
มัน
ขายรถ
เขาต้อง
คนขาย
พวกเขาต้องคุย
คุย เขาต้อง
ขายที่ดิน
เออพวกเซลล์
สื่อสาร
แม่นครับขายออนไลน์มันนี่ผมก็บอกเขาเอาไปใส่
พวก พวกพ่อค้าออนไลน์พวกนักขายที่ดินนักค้านักขายเนาะ
ใช่
แม่น
พ่อค้าแม่ค้า
ไม่ของ
แต่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้อง
ออนไลน์
เซลล์รถมากเลยเด้
น้ำหอม เออเซลล์ขายรถเนาะพวกนักขาย
แล้วก็นี่
ผมก็มีแต่ผมเอาไว้ใช้ผมไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นสีผึ้ง
เปิด
นี่ถ่ายแล้วเนาะ
อ่า
จะไว้ใช้เองเวลาค้าขาย
อันนี้
อันนี้ก็อธิษฐาน
สี ผึ้งหลวงปู่ไฉน
ระลึกถึงหลวงพ่อครับ
อันนี้ก็น้ำหอมหลวงปู่ไฉน
หลวงปู่สุ ลองเอาไปใส่เบิ่ง
เมื่อวาน เมื่อวานนี่ก็
ออกวัดสังฆปรีดีเลย
เอาก็แป๊บเดียวได้เหรอเอามานี่เมื่อวานนี่ก็ส่งมื้อนี้ก็ส่งไปในหาองค์นี่
อัน
เขาสิไป
รุ่นใหม่นี่บ่ครับได้
แม่น
ลองเอาไปใส่
เดี๋ยว
อันนี้หนูบูชาค่ะ
บูซาเพิ่น เดี๋ยวต้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
เอา 500ลองเอาไปใส่เบิ่ง
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ดีให้ 500
ครับ ตรงนี้จะเป็นศาลพ่อปู่นาคราชนะครับ นี่เป็น ใครที่ เข้ามาวัดหลวงพ่อไฉนก็ เข้ามากราบสักการะได้นะครับ หลวงปู่นะหลวงปู่ไฉนท่าน อาพาธนะครับ ท่านผ่าตัด กระดูกนะท่านอาจจะไม่ได้ออกมารับญาติโยม นะท่านก็จะใครที่อยากจะมากราบหลวงปู่นะครับ ต้องมา แต่เช้าหน่อยนะใครอยากจะมากราบหลวงปู่ไฉนต้องมาสัก นะครับ ไม่ควรเกิน 7-8 โมงนะครับ มาตอนที่ หลวงปู่ไฉนนะครับ ท่าน นะฉันเช้านะครับ ต้องมาให้ทันฉันเช้า เพราะว่าท่าน ฉันข้าวนะครั้งเดียวนะครับ นะแล้วพอท่านฉันข้าวเสร็จนะท่านก็จะขึ้นไป ฉันยาบนกุฏินะครับ แล้ว ท่านก็อาจจะไม่ได้ลงมาอีกนะช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าใครที่อยากจะมากราบหลวงปู่นะหลวงปู่ไฉน นะครับ ก็ต้องมาแต่เช้าหน่อยนะครับ อันนี้เป็น พระอุโบสถนะที่กำลัง ก่อสร้างอยู่นะพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ พระอุโบสถที่มี องค์พญานาคราชนะซ้ายขวา นะครับ นะ อู้นู่นเขาทำเป็น เห็นไหมฮะ เป็นองค์พญานาคราชเลื้อยรอบเลยนะฮะนะ สวยงามนะครับ นี่นะ บรรยากาศบริเวณโดยรอบวัดนะครับ สวยงามมากนะครับ ดู บรรยากาศร่มรื่นนะครับนี่ เป็นเหมือนอุทยานนคราชนะครับ สร้างทานบารมี กำลังก่อสร้างอยู่เหมือนกันนะครับ ใครที่นะอยากจะ ได้นะครับ อยากจะบูชานะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะวันนี้ผมมี ติดไม้ติดมือจากวัดนะฮะวันนี้นะครับผมได้รับความเมตตาจากทาง พี่ที่เป็นนะกรรมการวัดนะครับ อยากจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในของ นะฮะ พระอุโบสถนะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะได้เข้าชมนะซึ่งปกติแล้วนะทางวัดไม่อนุญาตให้เข้าชมนะครับ ก็ นะเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราได้รับความ เมตตาครับ นี่คือ นะเป็นที่แรกนะครับ ที่เราได้มีโอกาสเข้ามาครับ อุโบสถของวัดสังฆปรีดีครับ นี่ครับ มีอักขระยันต์ครับ สวยมาก นี่นะครับ อุโบสถ คือบรรยากาศข้างในนี่คือเย็นนะร่มเย็น นะครับนี่ บรรยากาศดีมากนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญครับ สุสานทุ่งมนครับ ก็เป็นองค์พญานาคราชครับ ด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์นะมียันตะกร้อมี อักขระยันต์เยอะแยะนะครับมี ยันพญาเสือหัวขาดนะครับ วันนี้เรา ถือเป็นเกียรติอันสูงสุดนะที่เราได้รับความเมตตาจาก ทาง คณะกรรมการวัดนะให้โอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชม ในพระอุโบสถนะครับนี่นะ ใครที่อยากจะ เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ก็ สามารถสอบถามผมได้นะครับ วันนี้ผมมี ทั้งหมดนะมี2รายการนะครับ ก็ จะมีสีผึ้งนะที่ผมเรียนไป นะเป็นสีผึ้งที่ร่วมสร้าง นะศาลาการเปรียญนะครับ สีผึ้งนางยอมจันซ่อนจันนะวัดสังฆปรีดี สร้างน้อยครับประมาณ200ตลับนะก็ วัตถุประสงค์ในการสร้างก็เพื่อ สร้างศาลาการเปรียญแล้วก็พระอุโบสถหลังนี้นะครับ ปลุกเสกที่นี่เลยนะปลุกเสกใน พระอุโบสถนี้เลยเห็นไหม ยังมีด้ายสายสิญจน์คล้องอยู่ด้านบนนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่เน้นเมตตามหานิยมนะครับใครที่ค้าขายนะเป็นเซลล์ขายของเป็นพ่อค้าออนไลน์เป็นแม่ค้าออนไลน์ นะเป็น นักขายที่ต้องใช้คำพูดโดยตรงนะควรจะมีไว้บูชา นะครับนี่ ก็สามารถบูชาได้นะเพียงตลับละ350 บาท ท่านไหนรับ3ตลับก็ 1,000 บาทนะส่งให้ฟรี สำหรับสีผึ้งนี่นะครับนี่แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับก็จะเป็นน้ำหอมนะ องค์นี้อันนี้จะเน้นเสน่ห์โดยตรงเลยนะครับของวัดสังฆปรีดีโดยตรงนะครับขนาด 15 ml นะครับ กลิ่นมะลิช่วงกลางวันนะมีความ หอมอุ่นและไอน้ำค้างร่วมกับยางไม้ และไม้จันหอมนะครับนี่ก็เป็นของวัดหลวงพ่อไฉนโดยตรงหลวงพ่อท่านก็ปลุกเสกนะฮะก็ปลุกเสกนี่ ในพระอุโบสถนี่เลยนะครับนี่ รับรองว่าเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ใครที่ ทำงานกลางคืนก็ดีนะครับที่เน้นการพูดการเจรจาค้าขายเป็นเซลล์ นะเป็นนักร้องเป็น นะแดนเซอร์เป็นอะไรก็ดีนะทำมาค้าขาย นะก็ดีนะใครที่ทำมาหากินต้องเน้นเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ สามารถที่จะ บูชาน้ำหอมได้ น้ำหอมก็บูชาที่ ขวดละ600 บาทนะครับส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับก็มีไม่เยอะ มีไม่ถึง200ขวดนะสร้างน้อย ไม่ถึง200ขวดตอนนี้ที่วัดก็เหลือไม่เยอะ นะไม่เกิน 50-60 ขวดนะเขาบอกว่า ออกต่างประเทศกันเยอะนะถามพระอาจารย์บอกว่า ออกสิงคโปร์ก็เยอะนะครับนี่นะท่านใดอยากจะบูชาก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยววันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ